โอเคครับ มาอ่านหัวข้อที่น่าสนใจนะครับ จาก ใครบางคนนะครับ ในห้อง ต่างคนต่างคิดครับ ห้องการเมืองฮะ คือมันยาวไง แล้วก็น่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับ ดังนั้นผมอ่านให้ฟังเลยก็แล้วกัน จาก จอมทรราช เอ้ย ไม่ใช่จอมทรนงนะฮะ คนไทยเตรียม เดี๋ยวเดี๋ยวขอเป็นแบบขยายนี่เลยดีกว่า คนไทยเตรียมรับมือเมื่อ ม้าเต็ง ไม่มีความแน่นอนและ วัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ที่มีอาจไม่ได้มีอยู่จริง ไม่ดีไม่มีอยู่จริงเหรอ จนถึงวันนี้ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ เพียงไม่ถึง สอง สัปดาห์ก่อนที่กระทรวงสาธารณสุขจะเริ่มปูพรมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้ก็ยังคงไม่มีความแน่นอนว่าสุดท้ายวัคซีนในมือที่ได้รับภายในเดือนมิถุนายนนั้นจะมี ทั้งสิ้นกี่โดสและจะเป็นวัคซีนยี่ห้อใดนะฮะ ก็ อันนี้ผมเสริมนะออเดอร์ไปแล้วนะครับ แต่ว่าความล่าช้ามันมี แล้วมันอยู่ที่เขาว่าจะส่งมา เกรงว่าจะส่งมาช้านะฮะ แต่ว่าช้านี่น่าจะ ครบโดสนะ ครบโดสครับ เท่าไหร่อ่ะ กี่ล้านนะจำไม่ได้นะ มันรัฐบาลขาดการ พี อาร์ ขาดการประชาสัมพันธ์ไง นะครับ ซึ่งนักข่าวก็ได้บอกอยู่นะว่าจะมาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ แต่ว่า เอ่อ มันแทรกอยู่ในการอะไรล่ะ การถกนะฮะ การถกข่าว การ ไม่ได้ออกมาเป็น เป็นความชัดเจนนั่นเองนะครับ ขาดการประชาสัมพันธ์บ้าง เพราะว่าจริงๆทยอยกันมาทุกเดือนนะฮะ ทยอยเข้ามาทุกเดือน แต่เดือนไหนเดือนไหนเท่าไหร่ กี่โดส ไม่ได้ทำโฟลชาร์ตไว้นะฮะ ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นให้เข้าใจฮะ และให้สร้างความมั่นใจนะครับ คืออย่างนี้ มันกำหนดการตรงนั้นอ่ะใช่นะครับ แต่ว่าการส่งอาจจะล่าช้าไง มันไม่ได้อยู่ที่เราอะนะครับ มันมีการเลื่อนบ้างมีอะไรบ้างไง มันจึงไม่สามารถระบุตายตัวได้นะ แต่ว่า มันมีสัญญามีอะไรอยู่นะครับ นั้นทำให้เกิดการปรากฏ ตีรวนจากหลายโรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับ เออ อันนี้จริงครับ เพราะว่าโรงพยาบาลหลายจังหวัดนี่คือรอ รอวัคซีนกันนะครับ เพราะมันหมดไวไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่ประกาศว่ากำลังถูกเทจากรัฐบาลหลายโรงพยาบาลในเขตกรุงเทพก็ประกาศว่าไม่มีวัคซีน แอสตราเซเนกาอีกต่อไปและต้องขอเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อนจนกว่าจะมีของหรือได้รับของจัดสรรมาอย่างเพียงพอ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าณขณะนี้เริ่มมีสัญญาณเลื่อนนัดคิวฉีดวัคซีนแล้วเพราะอย่างน้อยหลายคนที่ได้รับนัดหมายให้ฉีดช่วงปลายเดือน เดือนนี้นะพฤษภาคมเนี่ย หรือต้นเดือนมิถุนายนก็ต้องรอจนกว่าจะได้รับวัคซีนซึ่งสัญญาณจากอนุทิน รมวนะฮะ สาธารณสุข ล่าสุดที่ประกาศออกมา ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นวันไหนรู้แต่เพียงว่าภายในเดือนมิถุนาเท่านั้นนะครับ ก็ลกเลื่อนนะฮะเป็นอย่างนี้เป็นระยะระยะ อ่าคือเดือนก่อนก็มีปัญหาแหละนะฮะ คือ โดสอะไม่กระจายนะฮะหรือว่าต้องออเดอร์ก่อนแล้วถึงจะมานะเขาถึงบอกว่า อะไรล่ะ เขาถึงบอกว่าคนมันป่วยแล้วนะแต่จะรักษาก็ต้องรอเบิกอีกตั้งเป็น หลายวันหรือเป็นสัปดาห์กว่ายาจะมามันจะทันเหรอนะฮะก็จึงต้องใช้วิธีใหม่คือกระจายไปเลยนะครับจนถึงวันนี้คือกระจายกระจายเสร็จก็สุดท้ายคือไม่เพียงพอนะครับ ซึ่งยังมีปฏิกิริยาแปลกๆจาก นายแพทย์เกียรติภูมินะครับปลัดกระทรวง สาธารณสุข ที่บอกว่าแอสตราเซเนกาเซเนกานะ แอสตราเซเนกาที่ได้รับมอบในเดือนมิถุนายนน่าจะน่าจะเป็นการนำเข้าไม่ใช่การผลิตจากบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์นะครับ ที่ตั้งโรงงานผลิตในประเทศไทยซึ่งก็หมายความว่าความมั่นคงด้านวัคซีนที่ประกาศกัน ก่อนหน้านี้เปล่าเปล่าเปล่าว่าไทยจะเป็นศูนย์กลางการผลิตในภูมิภาคเราจะมีวัคซีนผลิตเองใช้เองนั้นไม่ได้มีอยู่จริงและยังเป็นสัญญาณด้วยว่า เมื่อสายพานการผลิตมีปัญหาล็อตอื่นๆที่ตามมาก็อาจจะ รับช้าตามไปด้วยกลายเป็นวัคซีนทิพย์นะคือวัคซีนที่มโนหรือคิดเอาเองนะ มากกว่าจะเป็นวัคซีนในมือที่มีอยู่จริงนะครับ ก็มันไม่พอยังไงก็ต้องนำเข้าและที่จองไว้หรือทำ สัญญากันไว้เนี่ย มันทยอยทุกเดือนน่ะเขาก็ต้องทยอยให้ทุกเดือนแหละส่วนที่ผลิตภายในก็ผมก็ไม่รู้ว่าไปถึงไหนนะครับ แล้วก็ผลิตออกมาใช้ได้เอามาใช้เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เพียงพออยู่ดีนั่นแหละนะครับ การเพิ่มเติมหรือสัญญาเก่าหรือ การขอนะฮะจาก สั่งซื้อจากต่างประเทศนะครับก็ยังดำเนินต่อไปไง แต่ช้าก่อนเสี่ยหนูเพิ่งออกมาบอกว่าวัคซีนในมือที่ได้รับไม่จำเป็นต้องเป็นแอสตราเซเนกาเท่านั้นเป็นการ พลิกคำพูดอีกครั้งจากที่เคยบอกมาตลอดว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นวัคซีนหลักของประเทศไทยนะครับ เออเนาะก็แรกๆมันก็เป็นหลักไง อืมเอาแน่เอานอนได้หรอก สรุปง่ายๆคือ มีอะไรก็เอามาให้หมดนั่นแหละนะฮะแรกๆก็อาจจะสร้างความมั่นใจว่านี่แหละหลักมาละกำลังจะมาหรือสั่งละเอาละเอาแน่เอานอนเอาตัวนี้แหละนะฮะเพราะตอนนั้นมันได้แค่นี้ไง นะฮะสุดท้ายมาก็อย่าคิดมากฮะ ก็มาทางไหนมีอะไรที่มัน คือเอามาเถอะนะ และผู้ที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมก่อนหน้านี้จะได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาอย่างแน่นอนกลับกลายเป็นมีความเป็นไปได้ว่า ถ้าอยากฉีดแอสตราเซเนกาต้องเลื่อนไป หากอยากฉีดเร็วต้องฉีดวัคซีนของซิโนแวค วัคซีนที่ทั่วโลกไม่มีใครแย่งกันซื้อซึ่งกำลังจะมาเพิ่มแน่ๆในเดือนมิถุนา อีกสามล้านโดสไปก่อนนะครับ คือเหตุหนึ่งที่อ้างว่าไม่มีใครเอานะจริงๆมีนะแต่ว่า ก่อนหน้านี้มันมีการพักหรือการยกเลิกนะการชะลอ เพราะว่า ต่างชาตินะครับ เรียกว่าฝรั่งดีกว่ามีปัญหาของเรื่องของไอ้เรื่องของโรคของลิ่มเลือดนะฮะเกี่ยวกับลิ่มเลือดคืออาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับทางฝรั่งมากกว่าเพราะทางเอเชียจะไม่ค่อยเป็นกันผมเข้าใจเช่นนั้นเพราะ ยาบางอย่างเนี่ยมันจะไม่ถูกมันอาจจะเข้าไม่ดีกับสายพันธุ์ทาง หรือมีปัญหานะฮะทางสายพันธุ์ฝรั่งก็ได้นะครับ บางทีเราไม่สามารถเอามาเทียบนะครับเพราะว่าภูมิต้านทานหรือ อะไรต่างๆของ พันธุกรรมเนี่ยแต่ละเผ่าพันธุ์มันต่างกันนะเอาอย่างง่ายๆคืออย่างคนไทยเนี่ยเราจะแพ้เกี่ยวกับเรื่องของนมใช่ไหมอาจจะย่อยยากนะอาจจะมีปัญหาเรื่องท้องเสียง่ายแต่ฝรั่งเขาจะไม่ใช่ไง นะฮะ ปัญหาเรื่องวัคซีนเลยมารุมมาตุ้มรัฐบาลตลอดหลายวันที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลุ่มเสี่ยงที่จะที่ลงทะเบียนกับหมอพร้อมไว้ก่อนหน้านี้หลายคนถูกเลื่อนนัดถูกยกเลิกนัดไปอันอันอันนี้ <laughs> อันนี้มีคนไปรอด้วยนะรอเป็นวันนะรอทั้งวัน ไปจนถึงการปรับยุทธศาสตร์การจัดสรรวัคซีนใหม่จากเดิมที่จะให้เฉพาะผู้สูงอายุกลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรค ไปสู่การระดมปูพรมฉีดในพื้นที่เสี่ยงแทนนะครับ ก็มันฉุกเฉินด้านไหนก็คงเทไปทางนู้นก่อนนะฮะเรียกว่าลำดับความสำคัญนะฮะถ้าล่าสุดนี้จำจำได้ว่ามันก็มีการปรับกลยุทธ์ของแต่ละโรงพยาบาลหรือแต่ละหน่วยไปนะฮะคือมีกักไว้สำหรับ อีกสองสัปดาห์นะอีกสองสัปดาห์สามสัปดาห์เพื่อจะให้ฉีดในรอบที่สองไงแต่ว่า จัดเอา รอบที่สองเนี่ยโดสรอบที่สองเนี่ย มากระจายให้กับ ประชาชนฉีดแทนไปก่อนนะครับนะฮะ เพราะเดี๋ยวจะไม่ทันการบ้างนะครับหรือนำไปใช้ ในจุดเสี่ยงนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็ถือว่าเป็นการปรับรูปการดีนะก็เห็นดีเห็นงามยังไงก็เอาแล้วแต่ชอบนะแล้วแต่ แล้วแต่ความเหมาะสมกันแล้วกันนะฮะผมเองไม่ว่านะ มันมันต้องพลิกแพลงได้ไง นะครับถือว่าดีแต่ขอให้ไวฮะขอให้ไว ปรับกลยุทธ์ปรับกระบวนท่าเนี่ยนะครับ อย่าไปยึดติดอะไรมากนะ ส่วนการโจมตีนั้นก็ อย่าเพิ่งคิดอะไรมากนะ มันไม่ใช่ภาวะปกตินะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับในสภาวะนี้ กลายเป็นได้วัคซีนกว่า สองจุดห้า ล้านโดสนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปสู่การระดมปูพรมใช่ไหมในพื้นที่เสี่ยงแทนจนพื้นที่กรุงเทพกลายเป็นได้วัคซีนกว่า สองจุดห้า ล้านโดสก็คือมันมี หลายหมู่บ้านไงที่เกิดคลัสเตอร์ใหม่อ่ะนะฮะ ก็เลยจำเป็นต้องลงไปที่ตรงจุดนั้นก่อนนะอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ ขณะที่จังหวัดข้างเคียงได้รับวัคซีนอย่างนนทบุรีปทุมธานีได้ราว หกหมื่น กว่าโดสนะครับก็คือได้น้อยนะแต่เทลงไปที่กรุงที่กรุงเทพนะครับ ก็กรุงเทพเขาระบาดหนักนะ ยังไงก็ตามนั้น มีสมุทรปราการที่ได้ มากหน่อยนะ สองจุดห้า แสนโดสเพราะมีการระบาดเพิ่มเติมในหลายคลัสเตอร์นะฮะ กระนั้นเองเมื่อประยุทธ์นะฮะได้ยินเสียงบ่นเสียงด่าจากการจัดสรรวัคซีนที่มั่วๆพิลึกแบบนี้ ก็อดทนไม่ได้ปรับการจัดสรรวัคซีนใหม่อีกรอบในที่สุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากรม ควบคุมโรคในฐานะแม่งานหลักก็เลยต้องออก อ่าต้องออกข่าวแก้เกี้ยวว่าการจัดสรรวัคซีนพร้อมปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ซึ่งแปลความอีกอย่างได้ว่าอยู่ในระหว่างการรื้อใหม่ยังไม่ชัดเจนและยังออก ยังบอกไม่ได้ว่าจะชัดเจนเมื่อใดนะครับ อันที่จริงเรื่องการฉีดวัคซีนนั้นควรจะยืดหยุ่นอยู่แล้ว เป็นต้นว่าผู้ที่อายุเกิน หกสิบ ในจังหวัดที่มีการระบาดต่ำย่อมมีความจำเป็นน้อยกว่าวัยแรงงานที่ต้องพบปะผู้คนจำนวนมากในพื้นที่ที่มีการระบาดสูง แต่ทั้งนี้จะยึดจะยืดหยุ่นได้ก็ต่อเมื่อมีวัคซีนในมือเพียงพอ ไม่ใช่ของจะมาไม่มาไม่รู้แต่โฆษณาไปแล้วร้อยนะฮะ เอาหมอมาโปรโมทก็แล้วนะฮะ จ้างเอเจนซี่นะฮะ ชวนดารามาฉีดกันยกใหญ่ แต่ถึงเวลาจริงกลับไม่มีของนะฮะ <laughs> ก็ทำยังไงล่ะ ผลิตไม่ทันน่ะ สั่งมาก็มาช้าอีกนะฮะ เรื่องแบบนี้ยิ่งทำให้ความเชื่อมั่นจากสาธารณสุขต่อรัฐบาลนั้นตกต่ำลงเรื่อยๆ และทำให้บรรดาแพทย์ทั้งหลายที่พยายามเชียร์ให้ฉีดไปก่อนหรือวัคซีนที่ดีคือวัคซีนที่มี ก็ไม่รู้ว่าจะเชียร์ต่ออย่างไร เพราะวัคซีนที่คิดว่ามีก็อาจไม่ได้มีเสียแล้วนะฮะ คืออย่างนี้มันไม่มีทางแก้แหละ แต่ว่ามันมีทาง ด่วนนะฮะ มีทางด่วนอยู่ก็คือจัดเข้ามาฮะ อันไหนที่ได้รับอย.แล้ว หรือว่าประเทศไหนผลิตมาแล้ว ถ้า อ่าพอแบ่งมาก็แบ่งมาเลยนะฮะ แล้วก็ขอรับบริจาคด้วย ซึ่งมีน่าจะมีหลายล็อกที่เข้าใจไม่ผิดนะ คือจีนก็ได้บริจาคเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ หากเป็นสถานการณ์ปกติคงไม่เท่าไหร่ แต่ไทยยังคงเจอการระบาดใหญ่ขนาดเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนแออัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อ่า เรือนจำ ก็ทุกทีห้ามแล้วเรือนจำนะ พอห้ามนั่นห้ามนี่แล้วโวยวายกันแล้วเป็นไงอะนะฮะ จริงๆเรือนจำอาจจะต้องการปิดนะฮะ เพื่อให้งดการเยี่ยมบ้างอะไรต่างๆนานา แต่คนเรามันไม่เชื่อกันไง มันดื้อกันไง แล้วก็บางทีก็ก็คุมยากด้วย เพราะว่าการจัดระเบียบอาจจะ เอ่อ ไม่ ไม่เรียกว่าไงดี ไม่รัดกุมพอนะฮะ อันเนื่องจากเจ้าหน้าที่นะที่ต้องเข้าเวรนะ กลับบ้านแล้วก็หมุนเวียนกันนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาอย่างนี้แหละนะฮะ หรือไซต์งานก่อสร้างกระทั่งแคมป์คนงานบริษัทชิโนไทยของท่านรัฐมนตรีล่าสุดก็ยังพบผู้ป่วยนะฮะ ห้าร้อย กว่าคนรวดเดียวที่น่ากังวลคือเริ่มมีเชื้อระบาดไปในบ้านพักคนชราของเอกชน ย่านบางแคอีกสามแห่ง ซึ่งหากคุมไม่ได้สถานการณ์จะคล้ายกับในอังกฤษหรือในประเทศสแกนดิเนเวียเมื่อปีก่อนๆที่มีผู้สูงอายุใน Nursing Home นับพัน และปัญหาก็คือซิโนแวคที่ไทยใช้เป็นวัคซีนหลักขัดตาทัพขณะนี้ก็ไม่ได้สร้างภูมิเท่าไหร่จากวัคซีนเข็มที่หนึ่งและประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับ ประสิทธิผลประสิทธิภาพและผลข้างเคียงกับผู้สูงอายุนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรแน่นอน ก็วัคซีนมันใหม่อยู่ทำไงอ่ะมันดีที่สุดได้เท่านี้นะครับ เราไม่ได้เป็นผู้ผลิต เราไม่ได้เป็นผู้คิดค้น และเราก็ยังช้าอยู่ในการพัฒนา เราก็ยังนำเข้านะฮะ และก็พยายามผลิต ในขณะที่เราผลิตเนี่ย เริ่มจะผลิตก็ยังมี มีมือไม่พายเอาเท้าเอาเท้าลาน้ำอีกอย่างเงี้ยนะโผล่ไปเรื่องของวัคซีนพระราชทานบ้างหรือคุณไม่อยากให้มีการผลิตล่ะครับ นะ ใช่หรือไม่นะ จะผลิตจากใครที่ไหนเขาผ่านเกณฑ์ยังไงก็เอามาเหอะใครจะทำใครจะผลิตก็ก็ให้เขาทำไง เออจะหาเรื่องหาแสยังไงหาเผือกให้มันลาน้ำให้มันวุ่นวายกันทำไมล่ะ นะครับเออนะเลือกยาเลือกหมอกันอยู่ได้นะฮะ ส่วนข่าวดีก็ทยอยมานะฮะแต่ก็ยังต้องใช้เวลาพัฒนาหรือกำลังของอย.อยู่บ้างก็จะเป็นเรื่องของวัคซีนของไทยนะครับหรือเอ่อเรื่องของยาแผนโบราณหรืออะไรต่างๆนานานะฮะเพื่อช่วยในการป้องกันไว้ก่อนนะครับ ไม่ว่าสมุนไพรต่างๆหรือกระชายขาวกระชายอะไรก็ตามฟ้าทลายโจรหรืออะไรก็ เรียกว่าขนกันมานะครับเพื่อจะ ปูพรมไปเพื่อให้เกิด ภูมิต้านทานที่เข้มแข็งขึ้นวิตามินซีบ้างอะไรบ้างนะจนรู้สึกจะเริ่มขาดตลาดแล้วมั้ง นะครับ เรื่องทั้งหมดล้วนย้อนสอนกลับมาที่ปัญหาเดิม อำนาจทั้งหมดที่รวมศูนย์อยู่ที่นายกรัฐมนตรีและอยู่ที่สบคนั้นชัดเจนว่าไม่ได้มีศักยภาพพอในการบริหารวิกฤตการประเมินความเสี่ยงล่วงหน้าการบริหารทรัพยากรที่มี จำกัด อย่างวัคซีนทั้งหมดนี้ประประกอบรวมกัน ได้ทำให้ไทยเสียนาทีทองที่ควรจะฟื้นตัวเร็วจากวิกฤตออกไปอีกครั้งเออคือเรื่องนี้ผมถือว่า เอ่อ คำสุดท้ายนะหรือคำอนุมัติจะอยู่ที่นายกจริงครับแต่การบริหารนายกยกให้หมอนะช่วยบริหารนะครับ มันก็เหมือนกองทัพแหละฮะมันก็เหมือนอ่าอย่างเรื่องของสามก๊กอย่างเงี้ย นะฮะไม่จำเป็นนะครับที่ อะไรล่ะผู้นำ ผู้นำก๊กอะนะจะต้องเก่งทุกอย่างนะครับ แต่ว่าต้องมีกุนซือดีต้องมีอ่าหน่วยรบดีใช่ไหม ต้องมีอะไรล่ะอย่างมีขงเบ้งอย่างเงี้ย ให้คอยวางแผนใช่ไหม แล้วก็มีหน่วยรบดีอย่างกวนอูนะฮะอย่างใครอีกล่ะ นะ เยอะแยะนะฮะเพื่อจะได้ นำทัพในการต่อสู้นะครับมันก็กระจายและแจงงานกันไปนะครับและใครคือหัวใจหลักหรือ เป็นที่รวมจิตใจรวมความมั่นใจนะหรืออนุมัตินะครับ ก็คือผู้บัญชาการนั่นเองนะฮะก็ตอนนี้ก็คือนายกครับนะให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ในกองทัพมีการแตกแถวมีการ ไม่รวมเป็นหนึ่งนะฮะมีแต่เรื่องขัดแย้งอะไรอย่างนี้นะมันยังไงก็รบชนะยากแหละครับ มันก็อยู่ที่ประชาชนไงถูกไหมอยู่ที่ประชาชนด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าคนไทยจะต้องใช้ชีวิตวนลูปแบบเดือนเมษาและพฤษภาต่อไปในเดือนมิถุนาทั้งที่ควรเป็นเวลาที่จะเริ่มฉีดวัคซีนทั้งที่เป็นเวลาที่ พื้นที่อย่างกรุงเทพและปริมณฑลควรมีอัตราผู้ติดเชื้อที่ลดลงได้แล้วและหมายความว่าระบบสาธารณสุขหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ก็ต้องเหนื่อยกันต่อไปอันนี้ผมขอโทษในเรื่องของ ย้อนไปก่อนที่ปีสองปีที่ผ่านมาเราทำ วิธีการของ เรียกว่าของการเข้มงวดนะฮะได้เข้มแข็งนะรวมทั้งการล็อกดาวน์ด้วยนะแต่มา ปีที่สามนี้เองพอวัคซีนมาแล้วก็หย่อนนะครับนะฮะมันก็สงสัยประชาชนต้องการของแรงไงก็ต้องสั่งห้ามการเดินข้ามการข้ามจังหวัดการย้ายถิ่นการ เคลื่อนย้ายนะครับ อย่างนั้นเลยจะดีกว่าดีไหมล่ะ นะครับเหมือนปีก่อนไงแล้วก็การล็อกดาวน์และการคุมไม่ให้ออกจากบ้านด้วยนะครับเอาเป็นว่า ให้เวลาตุนอาหารไว้เลยหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์แล้วไม่ให้ออกบ้านเลยสิบสี่วันทุกคนเลยงานก็ไม่ต้องทำนะครับเอาให้อยู่ฮะแล้วก็ไปปราบปรามทางด้านเรื่องนั้นด้วยโดยการต้องลงไม้ลงแส้อย่างหนักนะฮะพลกให้ฟาดและให้ใช้ปืนครับ แล้วก็ให้ทหารออกมาคุมด้วยนะครับพวกที่มาตามชายแดนนะทางธรรมชาติบ้างหรือกฎระเบียบที่แหกคอกบ้างหรือนายทุนบ้างหรือคนมีตังบ้างไอ้ผับไอ้บาร์ไอ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเงินจะส่งเยียวยาไปนะครับ คือมันเป็นเรื่องของการเสียน้อยเสียยากนะเสียมากมันเสียง่ายนะครับ เพราะมันความเห็นแก่ตัวไง นะคนที่มีอยู่แล้วพอมีกินอยู่แล้วแต่รู้สึกขาด ก็ทำในสิ่งที่ขัดต่อพรก แล้วเป็นไง คนที่ไม่มีอันจะกินก็ยิ่งแย่ไปใหญ่คนหาเช้ากินค่ำคนค้าขายเป็นไงล่ะ นะส่วนนายทุนโรงงานบ้างเจ้าของผับเจ้าของบาร์ นะฮะ ก็ คือมีปัญญาจ้างอะนะฮะอยู่อยู่อาจจะอยู่ไม่สบายไม่ไม่เคยตัวแต่ มันมันก็ยังสบายกว่าคนที่ ไม่มีสายป่านนะฮะหรือไม่มีทุนนะไม่มีเงิน เป็นแสนเป็นล้านรออยู่ในบัญชีนะครับ เออก็ลองคิดเอาดังนั้นเผลอๆอาจจะต้องใช้แผนแบบเผด็จการเลยนะฮะทหารคุมเลยฮะ แล้วก็เพิ่มกติกาเข้าไปใหม่มีฟาดมีบวยมีตีแล้วก็ใช้ปืนคุ้มยิงก่อนยิงก่อนถามได้เลยนะครับ คุ้มกันพรมแดนนะครับเอาให้หนักเอาให้จริงทำให้แบบเข้มงวดกว่านี้ฮะ เพราะว่ามันไม่เข็ดไม่หลาบไม่หลาบจำแล้วก็ ไม่ ไม่ยังไงอะไม่กลัวกันนะครับ แตกแถวกันนะว่างั้นและทำให้เป้าการฉีดวัคซีนร้อยล้านโดสหรือจบเรื่องราวระบาดนี้ ภายในสิ้นปีนี้ห่างไกลออกไปทุกทีนะเออแล้วจะโทษใครดีอ่ะนะฮะแล้วจะไม่ร่วมมือกันเหรอนะฮะ จะเอายังไงล่ะครับนะฮะมันก็ยื้อกันไปอย่างเงี้ยรัฐบาลก็พยายามยื้อแล้วรัฐบาลก็พยายามซื้อเวลาแล้วก็พยายามแก้ในขณะที่ต้องการต้องการผ่อนปรนให้ประชาชนได้ออกมาทำงาน นะได้มาค้าขายได้มาดำเนินชีวิตแบบปกติ นะครับ มันก็ยื้อกันอย่างเงี้ยสินะ เอาไงดีล่ะนะ